สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอยินดีต้อนรับสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของ DeMar DeRozan ครับ แล้วก็ทางด้านของ Kobe Bryant กันสักหน่อยครับ คือมันมีอยู่ตอนหนึ่งที่ทางด้านของ Kobe Bryant เนี่ยโกรธทางด้านของ DeMar ครับ แต่ว่าจะโกรธด้วยเรื่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปติดตามฟังกันในคลิปนี้เลยนะครับ แต่ก่อนหน้าที่จะไปฟังกันเนี่ยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์ให้เรากันเยอะๆด้วยนะครับ คือเรื่องนี้นี่นะครับก็มาจากปากของ DeMar DeRozan เองนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยได้ไปออกรายการของ Serge Ibaka ครับ How Hungry Are You นะ แล้วทางด้านของ DeMar เนี่ยก็ได้พูดถึงเรื่องที่น่าสนใจต่างๆ มากมายครับ แล้วมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยครับที่เขาได้พูดถึงเรื่องเขาแล้วก็ตัวของ Kobe Bryant เนาะซึ่งถ้าใครได้ฟังเนี่ยก็น่าจะยิ้มตามพอสมควรครับ ซึ่งถ้าเราเอาจากปากเดโรซานเลยเนี่ยมันก็คือเรื่องนี้มันเริ่มจากการที่เขาเนี่ยใส่รองเท้าจอแดนเว้ยไปเจอกับทางด้านของ Kobe Bryant ในเกมแข่งขันเนี่ยแหละครับเนาะก็เดี๋ยวรอฟังจากปากเดมาครับว่าเขาบอกว่าอะไรบ้าง ทางด้านของเดมาเนี่ยครับบอกว่าด้วยความสัมพันธ์ของเขากับโคบี้เขาก็ใส่รองเท้าของโคบี้เป็นประจำครับ แต่ในวันนั้นเนี่ยที่เขาใส่จอแดนลงไปในสนามเนี่ยพอเดินออกจาก อุโมงค์หรืออะไรสักอย่างมาปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็เจอกับโคบี้ฮะโคบี้สิ่งอย่างแรกเลยที่โคบี้มองไม่ใช่หน้าไม่ใช่แขนไม่ใช่ลำตัวฮะแต่เป็นรองเท้าครับ รองเท้าจอแดนที่ทางด้านของ DeMar DeRozan ใส่ในวันนั้นครับ ทีนี้ทางด้านของตัวเดโรซานก็คิดครับว่าโถเอ้ยผมจะไปใส่รองเท้าของพี่ได้ไงล่ะ วันนี้ผมมาแข่งกับพี่นะ อันนั้นคือสิ่งที่เดมาคิดครับ เขาก็เลยใส่จอแดนมาดีกว่าเนาะ เพราะแบบเพื่อมาเจอกับโคบี้ ทีนี้พอเดมาเจอหน้ากับโคบี้ปุ๊บครับ โคบี้ก็อย่างที่ผมบอกมองเท้าก่อน แล้วก็ถามเลยครับซัด DeMar DeRozan ไปเลยครับว่า จะใส่คู่นี้มาเพื่ออะไรเนี่ยทางด้านของ DeMar DeRozan บอกว่าตอนนั้นเนี่ยโคบี้แบบท่าทางดูโกรธมากนะ ที่แบบว่าเขาใส่รองเท้าของจอแดนมา แต่ไม่ได้ใส่รองเท้าของโคบี้นะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยด้วยการที่ทำให้โคบี้โกรธเท่านั้นแหละ ในวันนั้นครับทางด้านของ Kobe Bryant ก็ยิง game winner ใส่ทางด้านของทีมเดมาในคืนนั้นเลยนะครับคือในระหว่างคืนนั้นเนี่ยก็มีทั้งการ trash talk มีทั้งการอะไรต่างๆ มากมายครับสำหรับทั้งสองคนนี้นะ แล้วเดมาก็ยังย้ำประโยคสุดท้ายครับว่าตั้งแต่ตอนนั้นมาเนี่ยนะผมไม่เคยคิดที่จะใส่จอแดนอีกเลย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยครับก็ทำให้เห็นเลยเนาะว่าทางด้านของไบรอันกับเดโรซานก็มีความสนิทกันอยู่ตั้งแต่แต่ก่อนแล้วนะครับ มันก็เลยไม่น่าแปลกใจสักเท่าไหร่ที่แบบว่าโคบี้ก็เฮ้ยทำมันเป็นเรื่องส่วนตัวสักหน่อยวะเฮ้ยคุณใส่จอแดนมาเหรอในวันที่เจอผมเนี่ยนะครับก็เลยจัดไปเลยครับ game winner shot เนาะทีนี้นอกจากนั้นเนี่ยทางด้านของเดโรซานครับก็ยังได้พูดถึงทางด้านของ Kobe Bryant เพิ่มเติมอีกด้วยครับแต่อันนี้เนี่ยไม่ใช่รายการเดิมนะครับ เป็นอีกรายการหนึ่งที่ชื่อว่า Club Shay Day นะครับ ที่แกเนี่ยได้ไปคุยกับแชนนอนชาร์ปเนาะทางด้านของเดมาเนี่ยครับได้บอกว่ามันเหมือนเรื่อง surreal มากๆ คือแบบว่ามีอยู่2คนเท่านั้นแหละที่ผมรู้สึกว่าผมเห็นออร่านี้นะ ออร่าที่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนเทพเจ้านะครับ อันนี้คือคำกล่าวของ DeMar DeRozan นะ เขาบอกว่ามันมีแค่ 2 คนเท่านั้นครับ แค่ 2 คนเท่านั้นที่เขารู้สึกว่า มันสุดยอดขนาดนี้ก็คือทางด้านของ Michael Jordan แล้วก็ทางด้านของ Kobe Bryant เนี่ยครับเขาบอกว่าทุกครั้งที่ผมลงไปในคอร์ตเนี่ย โดยที่ต้องเจอกับโคบี้อย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันคือ different type of feeling ครับ มันคือความรู้สึกที่แตกต่างมากๆ มันคือบรรยากาศที่แตกต่างมากๆนะครับ ในการที่เจอกับทางของโคบี้แล้วก็ทางด้านของ MJ นะฮะ แน่นอนแหละครับว่าการที่เดมาได้เคยมีประสบการณ์ต่อสู้กับโคบี้เนาะแล้วก็เรียนรู้จากโคบี้ด้วยมันคือประสบการณ์ที่ล้ำค่ามากๆนะไม่ว่าจะกับใครก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่สนุกอีกอันหนึ่งครับที่ทางด้านของ DeMar DeRozan ออกมาได้เปิดเผยนะว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งเนี่ยผมก็เคยโดนโคบี้ซัดมาแล้วนะ แล้วหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่ใส่จอแดนอีกเลย อันนี้ผมว่าใครหลายๆคนได้ฟังก็คงจะยิ้มไปตามๆกันนะครับ และผมจะยิ้มมากกว่านี้นะครับ ถ้าใครฟังจบแล้วช่วยกันกด sub กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีฮะ